ข้อ 8 เป็นเรื่องของเลขยกกำลังเนาะอ่ะเขาบอกว่าค่าของเนี่ยก้อนๆเนี่ยนะเท่ากับเท่าเท่ากับข้อใด อ่ะทีนี้เราก็ต้องเลือกดูนิดนึงนะเราต้องเลือกดูนิดนึงว่าเฮ้ยตัวนี้เราจะกระจายเข้าไปตัวไหนดีนะแล้วเวลากระจายตัวนี้เราต้องดูก่อนมันคูณกันอยู่นะเราสังเกตมันคูณกันอยู่นะบางคนเนี่ยข้อนี้ผิดตรงไหนรู้ป่ะไปกระจายสองตัว กระจายเข้าไปตรงนี้แล้วกระจายเข้าไปตรงนี้ด้วยอย่างนี้ผิดเลยนะ น้องนึกภาพว่าตอนเนี้ย ถ้าเรากระจายในคูณเช่นสมมติว่าพี่บอกว่าสองคูณสามคูณสี่แล้วกัน ตัวเนี้ยคูณกันแล้วมันได้ยี่สิบสี่แน่ๆแล้วถูกไหม คูณกันแล้วได้ยี่สิบสี่น้องนึกภาพเวลามันมีสามก้อนคูณกันอยู่อย่างเงี้ยเวลาพี่กระจายพี่ไม่ได้กระจายไปสองคูณสามสองคูณสี่ใช่ไหมมันไม่ได้เป็นสามคูณสองได้หกสี่คูณสองได้แปดเป็นหกคูณแปดได้สี่สิบแปดมันไม่ใช่ถูกปะตัวนี้มันจะเลือกไปโดนแค่ตัวเดียวถูกปะถ้ามันเป็นการคูณนะมันเป็นการคูณกันทั้งหมดอย่างเงี้ยสองอาจจะเลือกไปป้ากับสี่ก่อน เป็นแปดถูกไหมสี่คูณสองได้แปดแปดแล้วถึงไปคูณกับสามตัวข้างบนนี่มันถึงจะเป็นยี่สิบสี่หรือเอ้ยน้องอาจจะสองไม่คูณกับสี่ไม่คูณกับสามนี่ไม่ได้สองผนึกรวมกับสามก็เป็นอะไรสามคูณสองได้หก หกคูณสี่ก็ได้เลยได้ยี่สิบสี่เห็นไหมมันโดนแค่ตัวเดียวมันต่างกับต่างกับการคูณในลักษณะอย่างนี้เช่นสมมติว่าสองคูณกับสามบวกสี่ อ่าตัวนี้ได้สิบสี่ ถูกไหมถ้าอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นการกระจายในผลบวกผลลบเนี่ยนะ มันถึงจะโดนทั้งคู่ถูกปะถ้าอย่างเงี้ยต้องโดนทั้งคู่สองคูณสามได้หกสองคูณสี่ได้แปดหกบวกแปดเป็นอะไรเป็นสิบสี่ถึงจะตรงถ้าอย่างนี้น้องไปกระจายตัวเดียวอย่างเงี้ยผิดถูกไหมสามคูณสองได้หกแล้วก็หกบวกสี่ได้อะไรได้สิบอย่างนี้ผิดเลยนะถูกไหมหกบวกสี่ได้สิบอย่างเงี้ยผิดผิดเลยเพราะมันต้องได้อะไรได้สิบสี่ถ้าน้องกระจายตัวเดียวถือว่าผิดเลยนั้นดังนั้นดูดีๆว่ามันทำอะไรกันอยู่น้องกำลังกระจายในตัวไหนนะไอ้ตัวนี้มันเป็นการการคูณกันทั้งสามวงเล็บถูกปะมันเป็นสามวงเล็บคูณกันดังนั้นสิ่งที่น้องจะต้องทำก็คือมันจะเป็นเหมือนกรณีอย่างนี้นึกออกไหมมันคูณกันคูณกันอยู่นะดังนั้นตัวนี้มันเหมือนพี่เลือกได้พี่เลือกได้ก่อนเนี่ยว่าเอ้ยจะเอาสองคูณกับสี่หรือจะเอาสองคูณกับสามดีตัวนี้เหมือนกัน นะเทียบไปอย่างเงี้ยตัวนี้เหมือนสองเหมือนสามเหมือนสี่ของเราเมื่อกี้เลยเราเลือกคูณได้ว่าเฮ้ยจะคูณตัวไหนดี ทีนี้พี่มองดูไป นะพี่มองดูตัวนี้โหถ้าคูณตัวนี้ยุ่งยากแน่เลย นะดูแล้วมันเหมือนไม่มีอะไรไปไปไปรวมกันแล้วสวยๆสักเท่าไหร่เลยนะเนี่ยตัวนี้ไปคูณเสร็จทำให้เลขหนึ่งเราผิดเพี้ยนอีกนะทำให้เลขหนึ่งเรายุ่งยากวุ่นวายอีกลองมองไปตัวข้างหลังดูก่อน เฮ้ยตัวข้างหลังถ้าเราจำได้ สองตัวเนี้ยสองยกกำลังหนึ่งส่วนสี่ถ้ามันคูณอยู่กับสองยกกำลังลบหนึ่งส่วนสี่เนี่ยอุ้ยมันรวมกันได้นี่ เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันตัวนี้ได้ได้เลขออกมาสวยๆเลยเป็นเลขหนึ่งเลยถูกปะพอรวมกันตัวนี้มันเป็นสองกำลังศูนย์มันได้เลขหนึ่งออกมานี่มันน่าจะได้หนึ่งบวกอะไรสักอย่างซึ่งเฮ้ยมันอาจจะคล้ายๆกับตัวนี้เดี๋ยวมันน่าจะไปทำอะไรต่อได้อันนี้คือวิธีการเลือกนะดังนั้นใครเลือกผิดถามว่าสุดท้ายอาจจะคิดออกมาได้ไม่ได้แต่มันมันก็จะวุ่นวายอย่างนึกออกปะดังนั้นเราต้องเลือกดีๆว่าเราควรจะคูณคูณเข้าตรงไหนนะอาจจะต้องมองนิดหนึ่งซึ่งตัวเนี้ยพี่เลือกแล้วตัดสินใจแล้วเราคูณคูณเข้าด้านหลังน่าจะง่าย สำหรับข้อนี้นะเราคูณเข้าใส่ตัวหลังเนี่ยจะง่ายกว่า แต่คูณเข้าไปอย่างที่พี่บอกเมื่อกี้เลยมันเป็นการกระจายในตอนนี้ทั้งวงเล็บมันมีบวกมีลบกันอยู่สามพจน์ถูกป่ะดังนั้นตัวนี้เวลาคูณเข้าไปมันโดนทั้งสามตัวนะ นึกออกไหมก้อนนี้มันโดนก้อนเดียวก็จริงแต่เวลาคูณเข้าไปนี่มันโดนโดนทั้งสามตัวนะนึกออกไหมมันเหมือนลักษณะเมื่อกี้เลยเหมือนสองคูณกับหนึ่งบวกสองบวกสามอย่างเงี้ยถ้ามันบวกกันกี่ตัวน้องก็ต้องน้องก็ต้อง โดนทุกตัวโอเคไหม ดังนั้นลักษณะเดียวกันอ่ะดังนั้นตัวนี้พี่คูณก่อนนะ จากสมบัติเลขยกกำลังสองยกกำลังหนึ่งส่วนสี่คูณกับสองยกกำลังลบหนึ่งส่วนสี่ฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังไปทำอะไรกันบวกกันได้เลยถูกป่ะมันจะได้เป็นสองยกกำลังหนึ่งส่วนสี่แล้วก็บวกกับลบหนึ่งส่วนสี่อ่ะคือรวมกันได้เลยตัวนี้เป็นศูนย์เลยถูกป่ะ เป็นศูนย์เลยดังนั้นตัวนี้พี่ได้สองกำลังศูนย์นะได้ได้กำลังศูนย์ได้อะไรได้หนึ่งถูกป่ะได้หนึ่งนะ เห็นนะดังนั้นตัวนี้ก็เราจะได้เลขหนึ่งออกมานะเราจะได้เลขหนึ่งออกมา อ่ะตัวแรกพี่ได้เลขหนึ่งละเขียนก่อน เดี๋ยวลืม ดังนั้นตัวแรกเราได้เลขหนึ่งออกมาคูณตัวแรกเรียบร้อยไปแล้วต่อมาคูณตัวที่สองบ้างจ่ายมาเจอตัวที่สอง สองยกกำลังหนึ่งส่วนสี่คูณกับสองยกกำลังหนึ่งส่วนสี่ ยุบรวมเป็นฐานเดียวเอาเลขชี้กำลังบวกกันหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนสี่อย่างรวดเร็วได้สองส่วนสี่ก็เป็นหนึ่งส่วนสอง นะหนึ่งส่วนสองมันได้สองส่วนสี่เนาะเราตัดเป็นอย่างต่ำมาปุ๊บปุ๊บได้หนึ่งส่วนสองนะดังนั้นตัวนี้ก็ได้เป็นสองยกกำลังหนึ่งส่วนสอง โน้ตไว้ใส่โน้ตไว้ก่อนก็เป็นบวกสองยกกำลังหนึ่งส่วนสอง เสร็จแล้ว ก้อนหลังก้อนหลังบ้าง มาเจอก้อนข้างหลังจะกลายเป็นสองยกกำลังหนึ่งส่วนสี่นะ อ่ะคูณกับเอาคูณเครื่องหมายก่อนก็ได้ตัวข้างนอกของเราเป็นบวกตัวข้างในของเราติดลบถูกปะคูณเครื่องหมายก่อนบวกคูณกับลบได้ลบอ่ะพี่ก็จิ้มลบไว้ก่อนนะจิ้มลบไปเลย เสร็จแล้วเป็นสองยกกำลังหนึ่งส่วนสี่คูณกับสองยกกำลังหนึ่งส่วนสองเอาเลขชี้กำลังไปทำอะไรกันบวกกันเหมือนเดิมใช่ไหมบวกกันเหมือนเดิมดังนั้นตัวนี้ก็ยกรวมไปแล้วเลขชี้กำลังบวกกันเลยนะหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนสองจริงๆก็คล่องแล้วนะถ้าใครไม่ชัวร์ก็บวกกันข้างนอกก็ได้ถูกไหมตัวนี้คือสองส่วนสี่แปลงให้มันเหมือนกันก่อนแปลงตัวนี้ให้มันเป็นเป็น ตัวส่วนเดียวกันถูกไหมสองบวกหนึ่งเป็นอะไรเป็นสามส่วนสี่นะดังนั้นตัวนี้ก็จะได้สามส่วนสี่ออกมานะ ดังนั้นเลขชี้กำลังตัวนี้จะเป็นสามส่วน สี่ เนี่ยเพราะฉะนั้นก้อนข้างหลังสุดเราจะได้เป็นอะไรลบสองยกกำลังสามส่วนสี่ ลบสองยกกำลังสามส่วนสี่นะดังนั้นก้อนข้างหลังตอนนี้เมื่อถูกก้อนหน้าคูณเข้าไปแล้วอะเราจะได้ก้อนนี้ออกมาถูกไหมแต่ก้อนข้างหน้าศูนย์สลายหายไปแล้วนะถูกป่ะเพราะเราคูณคูณใส่ตัวตัวนี้เรียบร้อยแล้วแล้วได้ออกมาเป็นตัวข้างบนคือผนึกรวมล่างและโจเกตกันเรียบร้อยนะแปลว่าตัวนี้ได้ออกมาเป็นข้างบน เสร็จแล้วข้างหน้าหายอ่ะเราเอามาเขียนก่อนตอนนี้โจทย์ของเรากลายเป็นอะไรแล้วเนี่ยหนึ่งบวกกับสองหนึ่งส่วนสองบวกด้วยสองยกกำลังสามส่วนสี่ ตัวข้างหลังถูกรวมล่างกันละกลายเป็นหนึ่งบวกด้วยสองหนึ่งส่วนสองแล้วก็ลบด้วยสองยกกำลังสามส่วนสี่ เฮ้ยอ่าเราดูสองตัวนี้มันมีความเล่นกันอยู่ถูกปะเลขมันเหมือนกันทุกตัวเลยอ่ะใช่ไหมต่างกันตอนนี้สองวงเล็บซ้ายขวาจับผิดรูปภาพมันมีอะไรต่างกันแค่ตรงนี้เอง ถูกปะ มีแค่ตัวนี้ที่ต่างกัน ซึ่งตัวนี้น้องก็ต้องระลึกได้ว่าเฮ้ยคูณกันแล้วตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบแบบนี้มันมีมันมีอะไรสักอย่างที่อยู่ในในหัวของเราว่าเฮ้ย มันมีอะไรมันมีสูตรอะไรสักอย่างที่เป็นอย่างนี้ถูกปะมันคืออะไรหน้าบวกหลัง คูณกับ หน้าลบหลังถูกปะ ใช่ไหมตัวเนี้ยมันลักษณะนี้เลยเนี่ยพี่มองตัวนี้เป็นตัวหน้าเนี่ย เนี่ยตัวนี้คือหน้าเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยใช่ไหมแล้วตัวนี้เป็นหลังอ่ะเนี่ยเทียบไปของเราดีเหมือนกันเป๊ะเลย เนี่ยตัวนี้คือตัวหลังตัวนี้คือตัวหน้าเนี่ยใช่ไหม ดังนั้นหน้าลบหลังหน้าบวกหลังหน้าบวกหลังหน้าลบหลังอะไรเนี่ยได้ออกมาเป็นอะไรเนี่ยเออมันเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนี่สูตรมอต้นเลยนะผลต่างกำลังสองเนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็จะได้ออกมาตามนี้เราลอกเขาเลยเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเนี่ยลอกเขาเลยเนี่ยหน้าคืออะไรหน้าคือเหลืองๆเนี่ยหลังคือฟ้าๆเนี่ยใช่ไหม ดังนั้นเราก็แค่เปลี่ยนตาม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 สูตรผลต่างกำลังสองแค่นั้นเองนะดังนั้นมันจะเป็นหนึ่งบวกสองคือไอ้เหลืองๆนี่นะหนึ่งส่วนสองเนี่ยทำอะไร ยกกำลังสองใช่ไหม แล้วก็ลบลบนี่คือมาตามสูตรนี่นะลบนี่คือมาตามตามสูตรตัวนี้นะ นะคูณกันเราเปลี่ยนเป็นอย่างเงี้ยเป็นผลต่างกำลังสองอย่างนี้ได้นะอันนี้คือตามสูตรเลยนี่ตัวหน้าตัวหน้าของเราเนี่ยใช่ไหม อ่าแล้วก็ลบหลังกำลังสองหลังก็คือสีฟ้าถูกไหมหลังคือตัวสีฟ้าฟ้าเนี่ยสีฟ้าฟ้าของเราคืออะไรสองยกกำลังสามส่วนสี่ สองยกกำลังเอ้ย สองยกกำลังสามส่วนสี่แต่มันมีอะไรด้วยมีกำลังสองถูกป่ะมีกำลังสองไอ้กำลังสองสีเขียวๆเนี่ยมาตามสูตรนี่นะเนี่ยกำลังสองตัวตัวสีเขียวๆเนี่ยเดี๋ยวจะงงว่ามาจากไหนมาตามสูตรนี่นะตามสูตรของเรานี่นะ เป๊ะๆเลย โอเคเนาะที่เหลือก็คิดเลขธรรมดาแล้วนะที่เหลือตอนนี้คิดเลขธรรมดาแล้ว นะจากข้างบนเนี่ยลงมาเป็นบรรทัดนี้ลงมาคิดเลขธรรมดาละ เอาก้อนหลังก่อนพี่ขอคิดก้อนหลังนี้ก่อนนะ มันคือเลขยกกำลังซ้อนเลขเออเลขยกกำลังซ้อนกันนะเลขยกกำลังตัวเนี้ยแล้วก็ยกกำลังอีกทีถูกปะแล้วก็ยกกำลังอีกทีดังนั้นถ้าเลขยกกำลังซ้อนเลขยกกำลังเราจะทำอะไรเอาเลขชี้กำลังมาคูณกันได้ถูกไหมมันมีสมบัติข้อหนึ่งคือ a ยกกำลัง m แล้วทั้งหมดยกกำลัง n ถ้าถูกยกกำลัง n อีกทีอย่างเงี้ยเราสามารถทำอะไรสามารถเอา a ยกกำลัง m คูณกับ n ได้เลยถูกปะ เออดังนั้นตัวนี้ลักษณะเหมือนกันถูกปะลักษณะเหมือนกันเลยดังนั้นพี่จับสองตัวเนี้ยคูณกันได้เลยนะเอา สองก้อนเนี้ยเนี่ยก้อนนี้กับก้อนเนี้ยคูณกันได้เลยคูณกันได้เลยคูณข้างนอกก็ได้เนี่ยสามส่วนสี่คูณกับสองเนี่ยตัดกันโป๊ะโป๊ะเหลือสองถูกปะแปลว่าก้อนเนี้ยได้เป็นอะไร ได้เป็นสามส่วนสองถูกปะตอนเนี้ยจะได้ออกมาเป็นสามส่วนสองนะคูณกันเรียบร้อย อ่ะดังนั้นตัวนี้ก็จะได้เป็นสองยกกำลัง สามส่วน อ่ะติดไว้ก่อน ติดตัวนี้ไว้ก่อนตัวนี้คือตัวข้างหลังของเรานี่นะคือก้อนข้างหลังของเรานี่เรียบร้อยนะ อ่าเสร็จแล้วไปดูก้อนข้างหน้าตัวนี้ลบ ลอกมาตามสูตรนี่เลยนะทีนี้ตัวข้างหน้ามีประเด็นนิดนึงนะเราต้องกระจายนะเราต้องกระจายอ่าอย่า อย่าลืมนะสูตรตัวนี้ได้ใช้ยันลูกบวชเลยนะกำลังสองสมบูรณ์เนี่ยนะ หน้าบวก หลัง ทั้งหมดกำลังสองเนี่ยตราบใดที่น้องยังเรียนคณิตมปลายอยู่นะไม่ว่าตัวพื้นตัวเพิ่มนะได้ใช้ตลอดนะเป็นหน้ากำลังสองบวก สองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองถ้าสูตรมันเป็นลบถ้าตัวนี้เป็นลบมีตัวไหนที่ถูกเปลี่ยนบ้างมีตัวหน้าตัวเดียวนะ โอเคนะแบบนี้เนาะเสร็จแล้ว ใช้สูตรนี้แหละในการกระจายนะในการกระจายตัวนี้นะขอพื้นที่สำหรับการกระจายนิดหนึ่ง หน้ากำลังสองหน้าคือตัวนี้มันคือหนึ่งกำลังสองใช่ไหมบวกสองอ่ะคูณหน้าคือหนึ่งคูณหลังก็คืออะไรสองยกกำลังหนึ่งส่วนสองใช่ไหมแล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสองคือสองยกกำลังหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสองถูกไหม อ่าอันนี้เทียบไปนะเทียบไปตามสูตรแล้วนะคือหน้ากำลังสองใช่ไหมบวกกับสองหน้า หลังตัวนี้คือหลังทั้งก้อนนะเนี่ยหลังคือตัวนี้ถูกไหมบวกด้วยหลังก็คือตัวนี้กำลังสองกำลังสองตัวนี้มาจากสูตรสูตรของเรานั่นนะโอเคนะที่เหลือคิดเลขธรรมดาแล้วนะคิดเลขธรรมดาแล้วแต่ก่อนคิดเลขเฮ้ยมองไปมันมีตัว มันมีตัวเหมือนกันไหมเนี่ย เออยังยังยัง อ่ะโอเคงั้นต้องคิดต่อก่อนคิดต่อก่อนก็จะเป็นหนึ่งบวกด้วยสองคูณหนึ่งได้สอง คูณกับสองยกกำลังหนึ่งส่วนสองจริงๆตัวนี้คิดไปเลยก็ได้นะคิดไปเลยก็ได้อะสองถ้ามันไม่เขียนเลขชี้กำลังมันคือสองกำลังหนึ่งถูกไหมคูณกับสองยกกำลังหนึ่งส่วนสองฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังไปบวกกันแล้วก็ยุบรวมเป็นอันเดียวได้เลยถูกไหมยุบรวมเป็นอันเดียวได้เลยหนึ่งบวกด้วยหนึ่งส่วนสองได้สามส่วนสองนะไหนใครใครไม่คล่องก็ไปไปไปทำเป็นเศษส่วนเอาเองนะอาจจะได้สามส่วนสองออกมานะครับเสร็จแล้วตัวนี้เราจะได้สามส่วน สองอ่ะที่เขียนตัวนี้กลับเข้าไปเหมือนเดิมเลยนะกลับเข้าไปเหมือนเดิมควบเป็นสองยกกำลังสามส่วนสองเลยนะ สองยกกำลังสามส่วนสอง เสร็จแล้วบวกด้วยตัวนี้ยกกำลังซ้อนยกกำลังอีกแล้วนะเอาเลขชี้กำลังไปทำอะไรกันคูณกันหนึ่งส่วนสองคูณกับสองถูกไหม เอาคู่นี้คูณกันได้เนี่ย ยกกำลังซ้อนยกกำลังเอาเลขชี้กำลังตัวนี้จับมันทำอะไรกันได้เลยคูณกันได้เลยเหลืออะไรเหลือหนึ่งถูกไหมมันตัดกันป๊อกเหลือหนึ่งแต่ว่าตัวนี้ควบรวมเป็นกำลังหนึ่ง สองกำลังหนึ่งไม่ต้องเขียนกำลังก็ได้นะมันคือสองนั่นแหละดังนั้นตัวนี้ก็คือเลขสอง ถูกไหมเสร็จแล้วข้างหลังยังมีอยู่นะข้างหลังตัวนี้ยังตามมาอยู่นะเนี่ยลบแล้วก็อะไรสองยกกำลังสามส่วนสองนี่ยังตามมาอยู่นะจากตัวข้างหลังของเรานี่นะ ไปเลยลาโลกเลยตอนนี้เหมือนกันละถูกปะเหมือนกันสองตัวนี้เหมือนกันก็ตัดกันทิ้งไปหนึ่งบวกสองได้อะไรได้สาม ใช่ไหมดังนั้นตัวนี้ก็ได้ได้อะไรออกมาได้สามออกมาตอบเลย ตอบข้อ ตอบข้อสี่นะถูกปะตอบข้อสี่นะครับได้สามอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผ่านไปนะ